เรียกได้ว่านะครับผมไม่ได้กลับมาเล่นกาวพีชน่าจะประมาณ 3 อาทิตย์ได้นะครับ หรือมา 1 เดือนแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่โคตรนานนะครับ แล้วก็ที่ทุกคนนะครับคิดถึงมากๆเลยเกี่ยวกับกาวพีชนี่เองนะครับ ก็ พูดว่าไงดีนะครับ คือเกมมันตายไปแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับ ผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับให้มันออกมาดูดีนะครับ แต่ก็ถ้าใครไม่ได้กด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่นะครับ ก็อย่าลืมกดพี่ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายข้อมูลที่คุณอาจจะไม่รู้นะเพราะว่าผมเก็บข้อมูลนี้ประมาณ 2 อาทิตย์ได้นะครับ คือเก็บมาเป็นเดือนแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ทำคลิปนี้สักทีนะครับ ก็คือคลิปนี้เนี่ยใช้เวลาทำประมาณ 1 เดือนเลยท่านผู้ชมครับ ก็จะเป็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่ทำมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีเวลาลงนะฮะก็เดี๋ยวจะมาลงในคลิปนี้และวันนี้เนี่ยนะครับผู้ชมครับเป็นวันที่ 14นี่เองนะครับ ก็ถ้าใครที่เรียนวันนี้ก็ขอโชคดีแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe พี่ด้วยนะเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราดูเลยกันท่านผู้ชมว่าเราจะมีคนกดติดตามหรือ subscribe แล้วก็คนที่เล่นเกมกาวพีชอยู่นะครับ ตอนนี้ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชมครับไปดูเลยผม let's go ท่านผู้ชมไปเลย
ทุกคนต่างบ่นว่าสปอนเซอร์ของผมนั้นยาวเกินไปแถมมีคุณภาพ โอ้โห อย่างนี้ต้องได้เงินเดือนเพิ่ม
งั้นคุณเอานี่ไป ร้าน Crystal Shop ร้านขาย Robux ซื้อของต่างๆ ในเกมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
เฮ้ยช่วงนี้เนี่ยคือร้าน Robux ดีๆไม่ค่อยจะมีเลยนะครับ แถมยังโกงอีกผมนี่โดนโกงมาแล้ว โอ้เอาไงดี งั้นคุณร้านนี้เลยไปแล้วกันนะครับ ร้านยูมารุบัคช็อปหรือว่ายูมารุนั่นเองนะครับ เป็นร้านที่โคตรจะดีนะ มีระบบเติม Robux แล้วก็ระบบต่างๆอีกมากมายนะท่านผู้ชมนะก็ถ้าใครอยากเติมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับอย่าลืมใช้บริการกันด้วยนะครับท่านผู้ชม
โอ้โหไม่เสื้อแบบช่วงนี้มันไม่เท่เลยวะเนี่ย แล้วอันนี้ใครวะเนี่ย โอ้โห ไม่เท่เลย งั้นต้องนี่เลย ต้องเสื้อ NEO GAMING นะนายจ๋า เสื้อนี้นะโคตรเท่เพียงแค่5 Robux อย่าลืมไปซื้อกันด้วยแล้วกัน ตอนนี้กูไม่มี Robux จะใช้แล้วนะครับ อย่าลืมไปซื้อกันด้วย ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิป
จริงๆแล้วนะครับในตอนนี้นะครับกาวพีชเนี่ยเรียกได้ว่าคนเล่นเนี่ยตกมากๆเลยนะครับจากคนเล่นเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 5-6 พันหรือเป็นหมื่นเนี่ยนะครับก็ตกลงมาเหลือแค่ 1,000 กว่าคนนี่เองนะครับซึ่งถือว่าน้อยมากเลยท่านผู้ชมครับในตอนนี้นะใช่ครับก็คือคนเล่นกาวพีชนะครับตอนนี้ที่เล่นอยู่เนี่ยมีอยู่แค่ 1,000 กว่าคนนี่เองนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาได้อีกตอนไหนนะผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับในปัจจุบันนี้นะฮะเรียกได้ว่ากาวพีชเนี่ยนะครับมันเป็นเกมเกมหนึ่งของวันพีชที่รู้สึกว่าตกต่ำเหลือเกินนะครับทุกคนเพราะว่าในตอนนี้นะครับเหมือนกับทุกคนน่าจะรู้สาเหตุ แล้วก็บางทีก็ไม่รู้นะครับเช่นกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ก็คือว่านะครับตอนนี้เนี่ยนะครับคุณน่าจะเห็นว่าช่องพี่มิฮาโนมิคุระของเรานะครับเขาได้ทำการแบบว่าไปเรื่อยไปเล่น <laughs> Minecraft นะครับแล้วก็เล่น Roblox อะไร stream เกมพวกนี้บ้างนะครับทุกคนครับ ก็เป็น relax time เขาได้เองครับซึ่งก็บางทีนะครับก็ relax นะครับแต่ว่าบางทีก็มานั่งทำเกมแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลเกมเพิ่มด้วยนะท่านผู้ชมครับเพื่อที่จะทำกาวพีชเกมใหม่เลยนะครับ ก็กาวพีชเวอร์ชัน2 นี้นะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นกาวพีชที่ดีกว่าอันนี้แน่นอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่จะมา spoil เพิ่มด้วยนะครับว่าล่าสุดแล้วนะครับกาวพีชของเราเนี่ยนะครับเวอร์ชัน2เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันเป็นอะไรแล้วมันหายไปไหนหรือว่ายังไงเนี่ยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาดูเลยกันท่านผู้ชมว่า มันตอนนี้เนี่ยสภาพมันเป็นยังไงบ้างเลยนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราดู let's go ท่านผู้ชมไปเลย let's go ด้วยนะฮะถ้าเขามาดูคลิปนี้ก็ขออนุญาตด้วยผมว่าผมทัก DM ไปหาเขาไม่ได้นะท่านผู้ชมครับก็ ขออนุญาตด้วยแล้วกันนะครับถ้าพี่มาดูคลิปนี้นะก็นั้นนะครับมันคือกาวพีเวอร์ชัน2นี้นะครับซึ่งก็เป็น โมเดลนะครับของดาบหรือไม่ก็เป็นอะไรสักอย่างอะไรผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกันเพราะว่าผมทำไว้ตั้งนานนะผู้ชมนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเอามาทำคลิปนี้ได้ตอนไหนนะนะฮะก็คลิปในตอนนี้นะครับคือผมได้ทำการอธิบายเกี่ยวกับอันนี้นะครับเป็นดาบนี่นะครับซึ่งดาบอันนี้ก็เป็นดาบโมเดลโยรุแล้วก็โมเดลทั่วไปนะครับเรื่องของ skill อะไรก็มีครบทุกอย่างนะครับในรูปนั้นก็น่าจะมีประมาณ 5-6 รูปเนาะผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีเยอะกว่านี้หรือเปล่าที่ผมแคปมานะครับแต่ก็ต้องขอบคุณทางพี่มีฮานุพิลาด้วยนะครับที่ stream แล้วก็ให้ผม แคปรูปนะครับต้องขอบคุณด้วยนะอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งที่กำลังทำมาได้ท่านผู้ชมครับแล้วก็นะครับใครที่นะฮะสมัครไนโตนะครับที่แจกไนโตฟรีนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ากาวพีชนะครับเขาจะ boost ไนโตเนี่ยแล้วจะมีข้อมูลอะไร เกี่ยวอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเกมเวอร์ชั่น2หรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็เลื่อนไปเห็นอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าถ้าใครที่สมัครในโตไว้นะครับจะมีข้อมูลลับอะไรของเกมออกมาเปิดเผยของกาวพีช เวอร์ชัน2เนี่ยนะครับก็ต้องรอดูนะผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่ได้ boost เซิร์ฟเวอร์ของเขาเนี่ยท่านผู้ชมครับอันนี้ก็ต้อง so sad เพราะกู ไม่มีตังค์ boost จริงๆแล้วผม boost มานะครับแต่ว่า boost เซิร์ฟเวอร์เนี่ยท่านผู้ชมครับก็จะเป็นมาได้ท่านผู้ชมครับแล้วก็นะครับมีอย่างนะครับคือตอนนี้นะครับพี่จันเขาเล่าแบบว่าศึกษาเกี่ยวกับข้อมูลเกมนะครับก็ถ้าใครที่ อยากจะเล่นเกมแบบว่ารวดเร็วทันใจนะครับก็ต้องแบบว่ารอไปก่อนแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่กับเกมนะครับแล้วก็เล่นเกมพักผ่อนนะครับหย่อนคลายมานี่ท่านผู้ชมครับหย่อนคลายว่าเด็กนะครับก็ต้องรอดูว่าเดี๋ยวกาวพีช EP 2นี่นะครับกาวพีชเวอร์ชัน2เนี่ยนะครับจะมาตอนไหนเนาะแล้วก็ถ้าคลิปนี้นะครับผมพูดแบบตะกูตะกาหรือว่าไมค์มันแตกก็ขอไปด้วยกันนะครับเพราะว่าเสียงไมค์มัน เป็นคนทำช่องเลยเอ้ไม่ใช่แหละไม่ใช่แหละก็สำหรับวันนี้ครับขออนุญาตทุกคนลาไปก่อนสำหรับกาวพีชเวอร์ชัน2นะฮะแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่ผมรวบรวมมาเป็นระยะเวลา1เดือนนะครับที่รวบรวมมาได้โคตรจะน้อยเลยท่านผู้ชมครับก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วผมเจอกันนะครับบ๊ายบายเราไปเจอกันใน stream นะครับ
Yeah, wow. Where we at now? I don't really got no time to play around. Whoa, making beats up in my playground. Since I was a kid, I knew I always had to make sound. Whoa. Yeah, 2K19. Swear to God, I'm taking over 19. Ayy, bad, bad, bad. Hit a quarter million when it's here, pretty chilly. I've been trying to find me really well. Wow, silly yo, I be gone like Cheerio. Really though, swear we finna get the gold. You the GOAT, but the most been getting old.
Standing still, yeah, I'm getting way too cold. Like it's uno dos, I go single on these hoes. Dozen songs, dozen shows, guess that's just one way to grow. Rappers, they don't show their lows. Gucci down right to the toes. 100K right on the clothes. Out of here like adios, bye. Ay, people push the problems to the side. Ay, tell you it's the truth, but they just lie. Ay, tell them, can you look me in my eyes? Ay, funny what these people can just hide. Okay, I'ma need to find a flow. Be like eeny, meeny, miny, mo. I'ma catch whatever by the toe. You know I am not your average Joe. Tell her I'ma go and I'ma go. I just wanna grow, I wanna grow. Tell her I'ma go and I'ma go. I just wanna grow, I wanna grow. Whoa. Ay, high up in the mountains in the snow.
Yeah, check.
Swear I'm feeling higher than a crow.
Number,
Ay, ask them what the colors say below.
yeah, look.
0 to 100, we're not slow.
Yeah, I'ma just get it to go. Taking it out of the store, out of the vault. Killing this shit is my fault. I'ma be getting the car, getting back up on the fall. Felling me out when I'm chasing the ball with all of my dogs, like in the dark. I'ma just punish you children. What? No, banish them all. Fuck. I'ma go ahead and switch this month. Underdog in this shit, I'm right. I'm insane, you saying I run. Gonna go pop and jump the gun. I'ma go Phoenix like the Suns. I'ma go down and run it up. It ain't over till it's done. Kick this bitch just like a punt. What you need it, yeah. Buy it, then receipt it, yeah. Give it, then receive it, yeah. Energy is beaming, yeah. I believe it, yeah. Dream it, then I see it, yeah. Season every season, yeah. My presence is my being, yeah. Stop it, I'm on it, I see it. My options, I flip it and profit. I'm master, no novice. I'm just being honest, cause I always progress. Your prime is my worst shit, and my worst shit, your best, bitch. Look, yeah, high up in the mountains in the snow. Yeah, swear I'm feeling higher than a crow. Yeah, ask 'em what the colors say below. Yeah, 0 to 100 when I slow. Look, high up in the mountains in the snow. Yeah, swear I'm feeling higher than a crow. Yeah, ask.